ในการประชุมประจำปีระหว่างสหรัฐกับออสเตรเลียที่กรุงวอชิงตัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของทั้งสองประเทศ ประกาศขยายความร่วมมือ ทางทหาร
The nations have both denounced the CCP's violation
โดยออสเตรเลียแสดงความสนับสนุนต่อนโยบาย
of its own treaty promises and the crushing of Hong
ของรัฐบาลประธานาธิบดีทรัมป์ เรื่องการต้านทานการแผ่ขยายอำนาจอิทธิพลของจีนในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก
Builds on our successful force posture cooperation over the past 10 years, and it will drive the next decade of our defence cooperation in the Indo-Pacific. It will also strengthen our shared ability to contribute to regional security
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของออสเตรเลียลินดา
and to deter malign behaviour in our region.
เรโนลส์กล่าวว่า ประเทศทั้งสองจะสร้างความสัมพันธ์ และขยายความร่วมมือในเรื่องกิจการทหารต่างๆ ซึ่งรวมถึงการสู้รบจากอวกาศ สงครามอิเล็กทรอนิกส์ และสงครามที่ใช้อาวุธความเร็วเหนือเสียงด้วย ส่วนนายมาร์ค เอสเปอร์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐก็กล่าวยกย่องการที่เรือรบของออสเตรเลีย 5 ลำ เข้าร่วมการฝึกกับกลุ่มเรือบรรทุกเครื่องบินโจมตีของสหรัฐ กับเรือพิฆาตของญี่ปุ่นในทะเลฟิลิปปินส์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเช่นกัน
And we applaud Australia for pushing back against the CCP's brazen economic threats and coercive behavior
โดยเจ้า กระทรวงกลาโหมสหรัฐ
and increasing risk
กล่าวด้วยว่า
of retaliation.
การฝึกซ้อมร่วมที่ว่านี้ไม่เพียงจะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการทำงานร่วมกันเท่านั้น แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณอย่างชัดเจนต่อรัฐบาลกรุงปักกิ่ง ว่าสหรัฐจะส่งเรือรบเครื่องบินรวมทั้งมีปฏิบัติการในจุดใดๆก็ตาม ที่กฎหมายระหว่างประเทศอนุญาตให้ทำได้ และจะปกป้องสิทธิของพันธมิตร กับประเทศหุ้นส่วนผู้ร่วมมือในการทำอย่างเดียวกันด้วย ในแถลงการร่วมรัฐมนตรีกลาโหมและรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐกับออสเตรเลียระบุว่าได้มีการหารือเพื่อเพิ่มขยายปฏิบัติการของสหรัฐที่เมืองดาร์วินทางเหนือของออสเตรเลียด้วย ซึ่งขณะนี้สหรัฐมีหน่วยนาวิกโยธินที่สับเปลี่ยนหมุนเวียนกำลังไปปฏิบัติงานอยู่ที่นั่น และสหรัฐก็มีแผนจะจัดตั้งคลังน้ำมันสำรองทางทหารขึ้นที่เมืองดาร์วิน รวมทั้งจะมีการฝึกซ้อมร่วมกับประเทศอื่นที่มีแนวคิดคล้ายคลึงกัน ซึ่งก็อาจหมายถึงญี่ปุ่นกับอินเดียเช่นกันครับ จากภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกไปที่ยุโรปนะครับ วันนี้รัฐบาลสหรัฐประกาศเรื่องการจะถอนกำลังทหารเกือบ 12,000 คนออกจากเยอรมนี หลังจากที่ประธานาธิบดีทรัมป์กล่าวว่าสหรัฐจะลดกำลังทหารในเยอรมนีลง จากการที่รัฐบาลกรุงเบอร์ลินปิดพลิ้วเรื่องการช่วยรับภาระค่าใช้จ่ายในองค์การนาโต ตามแผนดังกล่าวนี้กระทรวงกลาโหมสหรัฐจะย้ายทหารราว 3,600 นาย ซึ่งอยู่ในเยอรมนีขณะนี้ ไปประจำการที่เบลเยียมกับอิตาลีแทน ในขณะที่อีก 6,400 นายจะเดินทางกลับสหรัฐ คาดว่าการถอนกำลังที่ว่านี้จะมีขึ้นในช่วงไม่กี่สัปดาห์ต่อจากนี้ และสหรัฐอาจต้องใช้เงินหลายพันล้านดอลลาร์ด้วยกัน ขณะนี้สหรัฐมีกำลังทหารราว 36,000 นายประจำการอยู่ในเยอรมนีตามจุดที่ตั้งต่างๆ อย่างเช่นที่ฐานทัพอากาศแรมสไตน์ นอกจากนั้นเมืองสตุตการ์ดของเยอรมนีก็ยังเป็นที่ตั้งของกองบัญชาการภาคพื้นยุโรป และกองบัญชาการภาคพื้นแอฟริกาของกองทัพสหรัฐด้วย แต่ตามแผนที่มีการประกาศวันนี้ สหรัฐอาจจะย้ายที่ตั้งของกองบัญชาการภาคพื้นยุโรป หรือที่เรียกว่า European Command ออกจากเมืองสตุตการ์ดไปยังเบลเยียมแทน ถึงแม้เยอรมนีจะพยายามกดดันให้สหรัฐคงกำลังทหารไว้ในประเทศต่อไป แต่ประธานาธิบดีทรัมป์ได้ประกาศเกี่ยวกับการลดกำลังทหารในเยอรมนีครั้งล่าสุดเมื่อเดือนที่แล้ว ระหว่างการพบหารือกับนายกรัฐมนตรีของโปแลนด์ที่ทำเนียบขาว และก่อนหน้านี้ผู้นำสหรัฐก็ได้ตำหนิเยอรมนีว่าติดค้างเงินสนับสนุนองค์การนาโต้เป็นจำนวนมากและเป็นเวลานาน และว่าเรื่องดังกล่าวถือเป็นการปฏิบัติต่อองค์การนาโต้และต่อสหรัฐอย่างไม่เป็นธรรมครับ